เพราะแคททดสอบมาหลายครั้งแล้วสำหรับสูตรนี้นะคะว่าเขาให้สีเขียวมากกว่าสีอื่นนะจ๊ะ ดังนั้นถ้าใครอยากจะได้สีเขียวนะคะ แนะนำให้
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาฟูในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่องkoonkat Life สายสวนอารมณ์ดีนะคะ เย็นวันนี้แคทจะนำเอาเทคนิคดีๆ สูตรดีๆ ของการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว สูตรนมถั่วเหลืองเน่านะจ๊ะ มาแบ่งปันทุกคนอีกหนึ่งวิธีการนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเร่งให้เขาเป็นสีเขียวได้ไวนะคะ ค่ะและด้านหลังของทุกคนนี้นะคะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวที่แคททำไว้10กว่าวันแล้วนะจ๊ะ เริ่มเป็นสีเขียวที่ชัดขึ้น แต่ยังไม่ได้ที่นะ เพราะว่ากลิ่นมันยังเหม็นอยู่ ส่วนขวดที่ทำได้ที่อายุมากกว่า2เดือนนั้น กลิ่นเขาจะหอมเย็นๆนะคะ อย่างเช่นขวดนี้นะคะ ขวดที่ทำตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยนะจ๊ะ ตั้งแต่วันที่แคททำอาหารเลี้ยงเชื้อ ครั้งที่คุณฮายาชิมานะคะ ก็คือขวดนั้นนั่นเอง เดี๋ยวดมให้ดูก่อนนะคะว่าขวดนี้ที่เป็นได้ที่กลิ่นมันจะไม่เหม็นนะคะ กลิ่นเขาจะออกหอมเย็นๆนะคะ หอมเย็นมากๆเลยค่ะ ถ้าใครทดลองทำแล้วลองดมดูนะจ๊ะ กลิ่นมันจะหอมเย็นไม่เหม็นเลยค่ะ หอมแบบสาหร่ายเย็นๆนะคะ ส่วนขวดนี้นะคะ อาหารยังคงลอยฟ้องอยู่ข้างบนและมีลักษณะเป็นสีครีมๆนะจ๊ะ อันเนี้ยกลิ่นไม่หอมนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำได้10กว่าวัน คือกลิ่นมันยังมีความเหม็นอยู่ แต่มันจะไม่เหม็นรุนแรงเหมือนกับสูตรอื่นๆนะคะ แล้วเทคนิควิธีการทำให้เป็นสีเขียวในลักษณะแบบนี้กับสูตรนมถั่วเหลืองเน่าของแคทนะคะ เดี๋ยวมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะว่าการทำนมถั่วเหลืองเน่าให้กลายเป็นสีเขียวสวยๆหอมๆในลักษณะแบบนี้ทำอย่างไรนะคะ สีเขียวสูตรนี้จะช่วยเร่งบำรุงใบพืชยอดพืชนะคะ นำเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวไปแช่เมล็ดพันธุ์ก่อนลงปลูกก็ยิ่งดีค่ะ ช่วยบำรุงรากเร่งรากบำรุงยอดบำรุงใบได้ดีมากๆนะคะ ดังนั้นสูตรนี้ไม่ควรพลาดนะคะ ใครที่ชื่นชอบการทดลองทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วอยากได้สีเขียวนะคะ แนะนำสูตรนี้เลยค่ะ ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการทำพร้อมกันเลยนะคะ
วันนี้นะคะก็จะมี อาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ ที่แคทหมักไว้ตั้งแต่วันที่คุณฮายาชิมารับเอาหัวเชื้อแล้วก็ได้ทดลองเทนมถั่วเหลืองนะคะ บรรจุใส่ในขวด 1.5 ลิตรนะจ๊ะ เป็นการหมักอาหารเลี้ยงเชื้อในวันแรกวันต่อมามันก็เริ่มเน่าเริ่มเน่า เมื่อเน่าได้ที่แล้วแคทก็เทออกมาใส่ขวดขนาด 6 ลิตรนี้ แล้วก็เติมน้ำฝนลงไปนะจ๊ะ มันยังไม่เขียวซะทีเดียว เพราะว่าปริมาณอาหารมันน่าจะเยอะเกินกว่าที่จุลินทรีย์ในแหล่งน้ำมันจะย่อยไหวนะจ๊ะ ดังนั้นแคทก็หมักทิ้งไปเรื่อยๆ ผ่านไป 1 เดือน 2 เดือน ขวดใหญ่มันก็ยังคงเป็นสีครีมครีมนะคะ จะอมเขียวบางช่วงแต่ก็กลับมาครีมเหมือนเดิม ซึ่งไม่เป็นปัญหาสำหรับแคท เพราะว่าในขวดเล็กนะคะ ที่แคทได้แบ่งเอาอาหารจากขวดขนาด 6 ลิตร มาทำหัวเชื้อในขวด 1.5 ลิตรนี้นะคะ ก็ใส่ปริมาณอาหารประมาณหนึ่งก็คือจะใส่ 100 ml หรือ 50 ml ก็ได้ เมื่อใส่ในปริมาณที่เหมาะสมกับที่จุลินทรีย์ในแหล่งน้ำมันจะสามารถย่อยไหว มันก็จะกลายเป็นสีเขียวขึ้นไวมากๆ อย่างเช่น 4 ขวดที่แคททดลองมาเมื่อ 10 กว่าวันที่ผ่านมานี้นะจ๊ะ แคทเติมเอา อาหารเลี้ยงเชื้อที่อยู่ในขวดใหญ่นะคะ ใส่ในขวด 1.5 ลิตร ปริมาณที่อยู่ขนาดนี้นะคะ ก็คือ ขนาด 100 ml นะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็เติมน้ำฝนนะคะ เน้นย้ำว่ารอบนี้แคทใช้น้ำฝนในการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ เขาจึงออกมาเป็นสีเขียวได้ไวมาก เพราะว่าแหล่งน้ำที่แคทมีในแท็งน้ำฝนเก่า ส่วนใหญ่จะให้เป็นสีเขียวออกมาได้ดีกว่านะคะ เป็นน้ำฝนชุดเดียวกับที่แคทนำมาเลี้ยงคูมาเลส ก็คือชุดสีแดงข้างหลังโน้นนะจ๊ะ เป็นแหล่งน้ำชุดเดียวกัน เขาสามารถให้ทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ แต่ว่าปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เป็นสีต่างๆ ก็คืออาหารที่เรานำมาเลี้ยงนะคะ อาหารชุดนี้มันทำจากนมถั่วเหลืองเน่า ดังนั้นสีเขียวมันจะออกมาชัดเจนมากกว่าที่จะเป็นสีแดงนะคะ เพราะว่าเราเน้นที่จะทำสีเขียว เพราะแคททดสอบมาหลายครั้งแล้วสำหรับสูตรนี้นะคะว่าเขาให้สีเขียวมากกว่าสีอื่นนะจ๊ะ ดังนั้นถ้าใครอยากจะได้สีเขียวนะคะ แนะนำให้ใช้นมถั่วเหลืองเน่านะคะ เป็นตัวทำอาหารเลี้ยงเชื้อชุดนี้จ้ะ เดี๋ยวขวดที่แคทเตรียมไว้นะเพื่อทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูว่าเราจะเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนี้ ด้วยปริมาณเท่าไหร่ที่แคททดลองแล้วกะอย่างพอดีแล้วนะจ๊ะว่าเมื่อเราตวง แล้วนำมาเลี้ยงก็คือ 4 ขวดเนี้ยแคททำไว้ก่อนให้ทุกคนได้ดูเป็นตัวอย่าง แล้ววันนี้แคทก็จะมาตวงให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้แคทจะไปเทอาหารขนาด 100 ml นะคะ ใส่ในขวด 1.5 ลิตรที่มีน้ำฝนกรอกรอไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้แคทต้องเทเอาอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ ที่หมักในขวดใหญ่มาใส่ขวดเล็กก่อน เพื่อสะดวกในการเทเติมใส่กับขวดที่เราจะทำการเลี้ยงหัวเชื้อนะคะ นี่คืออาหารนะคะที่แคทจะนำไปเทในขวดเพื่อทำหัวเชื้อนะจ๊ะ บอกเลยว่ากลิ่นอาหารนั้นมีความเหม็นอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะสำหรับสูตรนี้ แต่จะไม่เหม็นรุนแรงเหมือนกับสูตรอื่นๆนะคะ ทีนี้เราก็นำเอาอาหารเลี้ยงเชื้อไปเติมใส่จำนวน 100 ml นะคะ ดูเหมือนปริมาณอาหารที่แคทเทลงไปมันค่อนข้างเบาบางไม่เท่ากัน เดี๋ยวแคทจะเทเพิ่มลงไปอีกนะคะ สูตรนี้ไม่ตายตัวนะจ๊ะ คือคนทำคนทดลองต้องกะโดยประมาณได้นะจ๊ะว่าขนาดไหนจุลินทรีย์ในแหล่งน้ำมันถึงจะสามารถย่อยอาหารที่เราเติมลงไปได้ ถ้าใส่ปริมาณที่มากเกินไป มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับขวด 6 ลิตรนะคะ ก็คือจุลินทรีย์เขาย่อยไม่ไหว เปิดออกมาก็กลิ่นจะเหม็นรุนแรง อันนี้แปลว่าอาหารมันจะเยอะกว่าปริมาณจุลินทรีย์จะย่อยไหวนะจ๊ะ แต่ถ้าเราเติมแบบพอดีเหมาะเจาะนะคะ มันก็จะเป็นสีเดียวกับ4ขวดที่แคททดลองทำนะจ๊ะ บางขวดก็เข้มบางขวดก็อ่อน อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือช่วงที่เราเทอาหารเติมลงไปนะ เมื่อสักครู่แคทเติมลงไปก็ยังแลว่าขวดมันไม่สม่ำเสมอกันนะ แปลว่าน้ำหนักมือแคทไม่คงที่ เดี๋ยวแคทต้องไปเทเติมให้มันมีปริมาณที่เท่าๆกันนิดนึงนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะคะ การทำหัวเชื้อสูตรนมถั่วเหลืองเน่า ด้วยการหมักอาหารทิ้งไว้ในขวดเลย พร้อมเมื่อไหร่ก็นำมาทำนะจ๊ะ ก็คือขวด 6 ลิตรนั่นจ้ะ เป็นการหมักอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ หมักไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่เป็นสีอะไรเลย เราก็สามารถแบ่งเอาอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ มาขยายในขวด 1.5 ลิตร หรือจะใช้ขวดที่มีความจุอยู่ประมาณนี้ก็ได้นะคะ 600 มิลลิลิตรนั่นเอง ถ้า 600 มิลลิลิตรทุกคนก็ลองตักใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะดูนะคะ ในการหมักอาหารที่มันเน่าแล้ว แต่เราก็ต้องดูปริมาณอาหารนะคะว่ามันมีความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน ถ้าเข้มจนเหนียวหนืดนี่ก็อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่แต่พอดี แต่ถ้าเป็นลักษณะเจือจางในลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะย่อยง่าย แล้วเขาก็จะแสดงสีออกมาได้ไวขึ้นนะคะ ภายใน 10 วันก็จะเริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะคะ เมื่อจุลินทรีย์อายุครบ 1 เดือน เราสามารถนำไปทำปุ๋ยหมักได้นะคะ เมื่ออายุครบ 2 เดือนขึ้นไป เราสามารถใช้กับพืชผักผลไม้ของเราได้ทุกชนิดเลยจ้ะ สีเขียวนั้นมีประโยชน์มากๆนะคะ แคทเคยบอกทุกคนอยู่เสมอ ว่าสามารถแช่เมล็ดพันธุ์ได้ ก่อนที่จะนำไปเพาะเมล็ดนะคะ เราก็แช่ เพราะแคทเคยทดลองให้ทุกคนดูก่อนหน้านี้แล้วนะจ๊ะ สามารถแช่กิ่งก่อนปักชำนะคะ ช่วยในเรื่องการเร่งรากเร่งยอดบำรุงใบได้ดีมากๆเลยจ้ะ ผักใบเขียวทุกชนิดนะคะ ตัวนี้จะเป็นไนโตรเจนให้เราอย่างดีเลย แล้วยิ่งเป็นสูตรนมถั่วเหลืองเน่านะคะ ยิ่งดีใหญ่เลยจ้ะ วันนี้มืดค่ำแล้วก็นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้จ้ะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะ เวลานี้ขอตัวไปแล้วนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ผ่านไป 5 วันแคทได้สีเขียวนะคะ มา 1 ขวดจ้า
3 ขวดล่าสุดนะคะ ที่แคททดลองทำ 9 วันผ่านไปได้เขียวเพิ่มมาอีก 1 ขวดรวมเป็น 2 ขวดนะคะ